我们怎么走？ Where are you taking us? Communicate. It's late. เฮ้ยชนชนชนลำบากมากมากัน10กว่าคน มันควรถึงแล้วแหละ นี่คือทางปีนบ้าไปแล้วอะโอกาสสูงมากที่เราจะไม่ทัน ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง ไม่รู้ว่าเหมืองนี้จะเป็นยังไงขับมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่ถึง แต่ที่แน่ๆมีไฟ เอาเป็นว่าลุ้นรอลุ้นว่าเหมืองนี้จะเป็นยังไง โอ้ โอ้ โอ้ย我们怎么走？ Oh my god! 哇！哦哦，问题了，阿星怎么办呢？เจฟฟี่ลงมารายงานสถานการณ์แล้วตอนนี้ มิสเร่ are we almost there? อันนี้คือเราลงมาดูรถ Hi! What are you doing here? You pushing the car? Really? คือเด็กมาเพื่อที่จะมาดันรถอะคิดดูดิ นี่คือแบบผจญภัยสุดๆเลยสุดๆกว่าแบบ5 ปีที่แล้วอีกอะ มีรถมาให้เขาไปเสี่ยงก่อน เราดูก่อนเขาทำยังไง โอ้ผจญภัยมากนี่ยังไม่ถึงเหมืองเลยอะอ้าวเฮนรี่ไปแล้ว โอ้โห อ้าวเฮ้ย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 ได้ไหม ว้าวโอเคสบความสำเร็จ โอเค คันนี้มาแล้ว go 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 <laughs> โอเคของเราแล้วคุณผู้ชม โอ้ โอ้ bye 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 ตอนนี้มาพึ่งพาบุญบารมีของคนจีน กินมาม่า ไม่ใช่แบบเรื่องแปลกอะไร แต่ว่าถ้าเจอร้านอาหารก็ดีไป ถ้าไม่เจอก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเติมเสร็จกินมาม่าแล้วเดี๋ยวก็ไปลุยเหมืองต่อที่นี่ โอเค go 谢谢ใครจะว่ายังไงก็ช่างอ่ะดิฉันขอกินก่อนไม่ไหว อิ่มก้อยทรายแกบอกไข่ให้อิ่ม อร่อยจริง รู้สึก ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้น จอดรถเสร็จเขาเดินไปเลย แล้วคือยังไงหรอ อ๋อ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลจริงๆนะเนี่ย We have to take the boat.
Yes.
เขาบอกว่าเขาขอ 200 เหรียญแล้วก็เดี๋ยวนั่งไปเสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งกลับรอเรา Oh yeah. Is it okay? โอ้โอ้เราเป็นทำพิเศษเสียตังค์แพงก็จะได้ไปส่วนตัว อันนั้นเขาไปด้วยกันนะ Hello. Let's go. Are you okay? คนนำทางบอกไม่ใช่ตรงนี้ เขาบอกว่าตรงนู้น ถอยหลังออกมาแล้ว ต้องกลับไปฝั่งนู้น เขาพามาผิดฝั่ง ว้าวว้าวว้าวอย่างเท่ว้าวว้าวตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปถูกทางแล้วเฮ้ยชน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 ว้าวว้าวว้าว Are we here now? Okay. Are we walking far? มันควรถึงแล้วแหละ ไม่ถึงนี่แม่จะเหวี่ยงแล้วแหละ ถึงตั้งแต่ตี 4เดินจน4 โมงเย็น แล้วนั่งเรือกลับอีกครึ่งชั่วโมง40 นาที มันจะมืดเอาไง ตอนนี้5 โมงเย็นแล้ว Wait, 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 wait. Chima, so is this the shaft?
The shaft is here. You see what?
Where are you taking us? Communicate. It's late.
The house is here.
They have their houses.
Okay, we want to see the shaft. So is this the shaft? We go see the shaft.
When they were going, they open the water.
So right now we cannot see the shaft.
No.
So they need to see it. Otherwise we are wasting the whole time. So you go and show them that this is the shaft. Now.
Yɛnkɔ yɛnkɔ n'akyiri hɔ.
Yɛnkɔ.
Yɛnkɔ, yɛnkɔ, yɛnkɔ.
แล้วเขานู่นคุณผู้ชมเห็นไหมเขาเดินไปนู่นแล้วนี่เจฟฟี่ speed สุดแล้วนะเนี่ย ถึงแล้วไหมถึงแล้วไหมบ้านใครไม่รู้เอาลองดูไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยคิดว่าเจอบ้านแล้วจะถึงอีกไกลเลยคุณผู้ชมไม่รู้ครึ่งชั่วโมงจะถึงไหมกลิ้งได้ไหมขอเลย ตอนนี้คือเข้ามาถึงเหมืองแล้วบริเวณเหมืองใหญ่มากแต่ว่าไม่มีห้องน้ำและไอ้คนพามาก็ไม่ยอมให้เข้าห้องน้ำแล้ว ลำบากมากเลยแล้วตอนนี้ก็มากัน10 กว่าคนไป ปีนเขานะคุณผู้ชมนี่คือทางเข้าสิ่งที่เราจะต้องไปดูคือปากทางลงเหมืองพร้อมไปลุยหรือยังคุณผู้ชมมาพร้อมแต่เจฟฟี่ยังไม่พร้อม So Jima, now this is the chef. Okay. 这我哥这个是进口。ถึงแล้ว ปากทางแรกแต่เถ้าแก่ไม่ให้เข้าไป他说已经就是有嘎兰塞人住，然后他在用那个沙子关掉门口，以前可以走路进去的。Is it far from here? The chef.
Yeah, it's here.
เขาบอกว่ายังต้องปีนขึ้นไปอ่ะเนี่ยคือนี่คือทางปีน บ้าไปแล้วอ่ะไม่เอาไม่อยากไปเลยอ่ะ คือว่าถ้าเกิดไม่มีปากทางนะไม่จะจับกินทุกคนเลยคือมองลงไปอ่ะ คือมันไกลมากที่เราปีนขึ้นมาสรุปพวกเขาขึ้นไปเห็นไหมนั่นไงซูมเสื้อลายอ่ะ ถ้าทางแบบนี้จะบอกคุณผู้ชมได้ว่าโอกาสสูงมากที่เราจะไม่ทำ เพราะว่ามันเครื่องจักรจะทำยังไงจะมากินจะมาอยู่ยังไงนี่แค่ขึ้นมานะเจฟฟี่ยังไม่รู้เลยว่าจะลงกลับไปยังไง Before it was Portuguese people and then have any period of time that Ghanaian come and continue.
No.
So you close after Portuguese people.
Yeah.
เถ้าแก่คุยกับหัวหน้างานแล้วเขาบอกว่าถ้าสมาตรงนี้ลงทุนเยอะ ไปละ So we are climbing up and how are we going back?
We will pass the same way.
So on the way back we will see that one.
Sure.
Are you sure? I'm already tired. เดินทางเรียบแล้วนะวันนี้เหมือนพาคุณผู้ชมมาปีนเขา ฟังเจฟฟี่หายใจ เหนื่อยหอบ Wow I cannot eat it. How to eat it? Wow. Half is for you, half is for me.
It's okay, it's okay.
It's okay? Thank you. อย่างน้อยๆวันที่ไม่ได้เหมืองแต่เราได้ต้นโกโก้มากิน รีวิวระหว่างปีนเขา เปรี้ยวนี่คือช็อกโกแลตที่คุณผู้ชมกินเขาจะเอาไปทำอย่างเงี้ยเป็นแห้งแล้วก็ไปผ่านพิธีกรรมต่างๆโอเคตอนนี้กำลังเดินกลับเรือโอ้กลางป่านะ ฮัลโหล มีมอไซค์ อยากขี่มอไซค์ ขี่มอไซค์ไปส่งเรา please ได้นั่งมอไซค์แล้วดีใจม เลยเหมือนพระเจ้าได้ยินเสียงขอพรจากเรา กิ่งไม้ข่วนขาข่วนหน้าแล้ว <laughs> คือถนนมันเล็กมากจริง โอ้ thank you so much มาดาซีมาดาซี Go pick them up <laughs> ไม่ได้คลิปไม่ได้สาระอะไรเลยเหมืองเรา ปะ การที่เรามาดูเหมืองแบบนี้ มีทีมมาเท่านี้ อุปกรณ์มาเท่านี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คือเจฟฟี่และเถ้าแก่เนี่ยเป็นทีมบุกเบิก เราจะต้องมาดูก่อนว่ามัน work ไหม ก่อนที่เราจะขนอุปกรณ์แล้วก็ขนทุกอย่างมาเพื่อที่จะมาสำรวจว่ามันมีทอง ถ้าแค่เรามาแค่นี้ยังไม่ work เนี่ย ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิด <laughs> คือมาดูแค่นี้แหละ มาดูโหงวเฮ้ง มาดูฮวงจุ้ย น้ำเป็นยังไง ไฟเป็นยังไง แล้วที่คอคุณผู้ชมเห็นแบบเมื่อกี้ เราก็ไม่ต้องดูเลยว่ามีทองเยอะหรือมีทองน้อย เราก็ไม่เอา วันนี้ถือว่าเป็น EP 66 ที่คุณผู้ชมผจญภัยมากับเจฟฟี่และมีความหมายมากๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่เราขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์ เรานั่งรถนั่งเรือ นั่งมอไซค์หวังว่าคงไม่ได้ว่ายน้ำ นี่เป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่และยาวนานมากกว่า 4 ซีซั่น ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเจฟฟี่ พูดอย่างนี้จะไปแล้วเหรอไม่ทำแล้วเหรอทำรายการใหม่รายการหน้า การผจญภัยยังมีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสนุกสนานและมีความแปลกใหม่อย่างแน่นอน ส่วนเหมืองหน้าจะเป็นเหมืองอะไร อาจจะไม่ใช่กาน่าหรือเปล่า ขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์มาที่ Facebook กดติดดาวเพจไว้ ส่วน YouTube คุณผู้ชมต้องกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด และจะได้ทราบว่ารายการใหม่เป็นรายการอะไร และอย่าลืมมี TikTok IG แล้วก็ Twitter นะคุณผู้ชม Jeffy Nachapim ชื่อเดียวเฟลทุกโซเชียล วันนี้ขอลาไปก่อนด้วยความ ผจญภัย มาเจอเพื่อน It how เอ้ย Henry the middle part are you sure? Oh.